สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาหารเจ มังสวิรัติง่ายๆ สไตล์กัญญาภัทรนะคะ จะนำเสนอ อาวิธีทำกล้วยปั่นนะคะ ซึ่งเป็นอาหารเช้าอย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าตอนเช้าๆนะคะ บางคนอาจจะไม่อยากจะทานข้าวนะคะ แล้วก็ทานกล้วยปั่นได้นะคะ ถ้าคุณมีแต่เพียงเครื่องปั่นนะคะ ในบ้านแล้วก็มีกล้วยนะคะ กล้วยเราจะใช้ห้าผลนะคะ และดิฉันจะใส่ข้าวบาเล่ลงไปด้วยนะคะ ข้าวบาเล่นี้เรานำไปต้มสุกนะคะ ต้มให้สุกแล้วก็ดิฉันใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าข้าวบาเล่ต้มนั้นเราสามารถรับประทานเป็นขนมได้นะคะ ส่วน นี่นะคะ นี่คือข้าวบาเล่ที่ยังไม่ได้ต้มนะคะ ให้ดูด้วยค่ะว่าเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็พอดีที่บ้านดิฉันมีลูกหม่อนนะคะ มันออกลูกนะคะ ดิฉันก็จะใส่ลูกหม่อนลงไปด้วย ลูกหม่อนนี้มีวิตามินซีสูงมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำ กล้วยปั่นกันเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ดิฉันจะถอด นี่นะคะ วิธีทำง่ายมากเลยค่ะ ก็แค่เอากล้วยนี่นะคะ ปลอกนะคะ ปอกกล้วยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ห้าผลนะคะ สำหรับการรับประทานสองคนนะคะ เราก็จะใส่ประมาณห้าผล นี่นะคะ บางคนอาจจะใส่นมลงไปด้วยก็ได้นะคะ หรือไม่ก็เป็นน้ำเต้าหู้นะคะ แต่ว่าพอดี วันนี้ไม่มีน้ำเต้าหู้นะคะ ดิฉันก็เลยไม่ได้ใส่ ก็ นี่แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ มีประโยชน์มากแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็ปอกกล้วยนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องหั่นนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ใส่ ข้าวบาเล่ลงไปนะคะ ใส่ลูกหม่อนนะคะ อ่า เราอาจจะมีผลไม้อย่างอื่นนะคะ เช่นมะม่วง มะละกอ ที่มันนิ่มๆนะคะ ใส่ลงไปด้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็เราจะเติมน้ำนะคะ ให้ท่วม ให้ท่วมกล้วยนี้เลยนะคะ แล้วก็ ปิดฝาโถปั่นก่อนนะคะ แล้วก็นำเข้าโถปั่น จากนั้นนะคะ เราก็กดปั่นเลยค่ะ แค่นี้นะคะก็ละเอียดแล้วนะคะ แล้วเราก็นำจากโถปั่นนะคะ ลงมานะคะ นี่นะคะในโถปั่นจะเป็นอย่างนี้นะคะ ที่มันมีสีแดงนะคะ ก็เกิดจากลูกหม่อนนะคะ แต่ถ้าเราใส่มะละกอสุกนะคะ หรือไม่ก็มะม่วงสุก มันก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราเทใส่แก้วนะคะ นี่ค่ะ กล้วยปั่นนะคะ น้ำกล้วยปั่น เทสองแก้วเลยนะคะ ว่า รับประทานสองคนนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ อาหารเช้าที่มีประโยชน์นะคะ อ่า บำรุงสุขภาพนะคะ กล้วยมีวิตามินมากเลยนะคะ อ่า แล้วก็ข้าวบาเล่ก็มีคุณประโยชน์มากเลยนะคะ แล้วก็ยังมีลูกหม่อน นี่คืออาหารเช้าง่ายๆนะคะ นี่นะคะ น้ำกล้วยปั่นที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ลองชิมดูก่อนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ มีรสหวานของกล้วย ความเปรี้ยวของลูกหม่อนนะคะ แล้วก็ยังมีกากใยอาหารก็คือข้าวบาเล่นะคะ ทำรับประทานกันได้เลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชม แล้วดิฉันจะนำเมนูง่ายๆมานำเสนอคุณต่อไปนะคะ อาหารเจ มังสวิรัติง่ายๆ สไตล์กัญญาภัทร ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ